ในวันที่ 8 มีนาคม ปี 1857 ณ รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา กรรมกรหญิงในโรงงานทอผ้ากว่า 119 คน ถูกไฟคลอกตาย จากการประท้วงให้นายจ้างเพิ่มค่าจ้าง และเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกเธอ ต่อมาในปี 1907 กรรมกรหญิงในโรงงานทอผ้าเมืองชิคาโก สหรัฐ ทนไม่ไหวต่อการเอารัดเอาเปรียบ กดขี่ ทารุณของนายจ้างที่ใช้งานพวกเธอเยี่ยงทาส เนื่องจากกรรมกรหญิงเหล่านี้ต้องทำงานถึงวันละ 16-17 ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุด แต่กลับได้ค่าแรงเพียงน้อยนิด และหากตั้งครรภ์ก็ถูกไล่ออกด้วย ความอัดอั้นตันใจนี้จึงทำให้คาร่าเซตคินตัดสินใจปลุกระดมเหล่ากรรมกรสตรีด้วยการนัดหยุดงานในวันที่ 8 มีนาคม ปี 1907 พร้อมกับเรียกร้องให้นายจ้างลดเวลาการทำงานลงเหลือวันละ 8 ชั่วโมง อีกทั้งให้ปรับปรุงสวัสดิการทุกอย่าง และให้สตรีมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งด้วย อย่างไรก็ตาม แม้การเรียกร้องครั้งนี้จะไม่สำเร็จ เนื่องจากมีแรงงานหญิงหลายร้อยคนถูกจับกุม แต่ทำให้สตรีทั่วโลกสนับสนุนการกระทำของคาร่าเซตคิน และเป็นการจุดประกายให้สตรีทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงสิทธิของตัวเองมากขึ้น ต่อมาในวันที่ 8 มีนาคม ปี 1908 มีแรงงานหญิงกว่า 15,000 คน ร่วมเดินขบวนทั่วเมืองนิวยอร์ก เรียกร้องให้ยุติการใช้แรงงานเด็ก โดยมีคำขวัญการรณรงค์ว่า ขนมปังกับดอกกุหลาบ ซึ่งหมายถึงการได้รับอาหารที่พอเพียงพร้อมๆกับคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเอง